ถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากสร้างภาพแบบนี้นะก็คือมีตัวจิ๋วนะครับ คนที่มีลักษณะจิ๋วคือตัวเล็กนะกำลังซ่อมบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือหรือกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ใช้ตัว Gemini แล้วก็ Image พร้อมในส่วนของเกี่ยวกับ Banana ทุกคนเนาะก็ที่เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับของ Google นะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ในส่วนของเครื่องมือ AI ตัวนี้กันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ทุกคนนะก็จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งานนะครับตัว Gemini Banana ทุกคนเนาะก็เราจะใช้ในส่วนของฟังก์ชัน Image นะครับ แล้วก็สร้างในส่วนของรูปภาพนะครับ มันสามารถสร้างรูปภาพหลากหลายแบบแต่ว่าวันนี้คอนเซปต์เราในส่วนของวิดีโอนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของตัวจิ๋วคือคนที่มีลักษณะจิ๋วนะครับ ก็คือตัวเล็กแบบนี้แหละ แล้วก็กำลังซ่อมบางอย่างอยู่นั่นเองนะครับผมเมื่อกี้คือผมให้ดูก็คือเกี่ยวกับการซ่อมรองเท้า อันนี้ก็เกี่ยวกับการปลอกในส่วนของ banana นะหรือกล้วยนั่นเองนะเราสามารถที่จะใช้นะครับ prompt ในการให้ AI ตัวนี้ก็คือสร้างภาพอื่นๆได้อีกมากมายทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปรับชมก่อนเลยนะครับ ก็คือก่อนอื่นเลยนะ เรานั้นต้องมีตัว Gemini ก่อนนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราพาไปเลยนะครับ ก็นะครับให้เราค้นหานะครับ ผมนั้นพิมพ์ชื่อว่า Gemini นะครับ แบบนี้เลยนะแล้วก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ที่ตัวนี้นะเจอ Google Gemini นะครับ กดเข้าไปเลย ถ้าใครใช้มือถือนะครับ ก็สามารถทำได้นะเพราะว่าอ่า Gemini นี่สามารถทำได้ในส่วนของมือถือก็ได้เหมือนกัน iPad ก็ได้เหมือนกัน Notebook ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ iOS Android ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของประมาณนี้ทุกคนเนาะเราก็บอกนะครับให้ส่วนของอ่าตรงนี้เราก็เลือกมันจะมีเครื่องมือข้างล่างนี้ทุกคนคือ Deep Research นะครับ แล้วก็เป็น Banana Image Banana ตรงนี้ทุกคนที่มีรูปกล้วยนะ เป็นฟังก์ชันที่เขาเพิ่งอัปเดตมาล่าสุด แล้วก็ Canvas นะ แล้วก็การเรียนรู้แบบมีคำแนะนำนะครับผมนะ ก่อนอื่นเลยทุกคนนะก็คือนะ ถ้าหากว่าเราอยาก gen เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยากหาไอเดียแปลกๆนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะทำเป็นภาพให้มันไวรัลหน่อยนะ ก็แนะนำให้เราไปที่ในส่วนของอ่าเรียกว่า ChatGPT นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ใช้ ChatGPT นะครับ แล้วก็ให้เขาช่วยคิดในส่วนของ prompt นะ ก็คือผมก็บอกเขาว่าคุณมีความเชี่ยวชาญด้าน gen รูปภาพจาก Gemini Banana อยากให้ช่วยอยากให้ช่วยให้ไอเดียสร้างภาพเกี่ยวกับ prompt ที่เริ่มต้น ด้วยคำว่าคนจิ๋วช่วยกันจุดๆๆเช่นคนจิ๋วช่วยกันซ่อมรองเท้าให้คุณส่งไอเดียที่แปลกๆทำให้เกิดไวรัลนะครับเขาก็ ChatGPT ก็ส่งไอเดียนะมาประมาณสิบอันด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะก็ตรงนี้นะครับก็คือไอเดียพร้อมใช้ในแนวคนจิ๋วช่วยกันที่ทำให้ดูแปลกตาและมีโอกาสไวรัลนะหนึ่งคือคนจิ๋วช่วยกันปลอกแก้วปลอกกล้วยแก้วโดยการใช้เลื่อยเจียวแทนที่จะใช้มีดที่ผมให้ดูเมื่อกี้เป็นตัวอย่างเนาะอ่าอันนี้คือก็ช่วยการชงกาแฟอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้เนาะแล้วก็เขาบอกว่าให้ขึ้นบันไดไปตักผงกาแฟจากเมล็ดเดียวอ่ะเดี๋ยวเราลองให้อ่าเราเราลองใช้พร้อมนี้นะครับผมนะ อ่ะผมขอใช้พร้อมนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่า เดี๋ยวผมจะเอา ขึ้นบันไดอ่ะกดเลยทุกคนนะอ่ะลืมไปทุกคนนะผมลืมผมลืมอ่ากดที่รูปภาพทุกคนนะถ้าว่าถ้าเราลืมกดรูปภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะประมาณว่าเขาคิดว่าเราต้องการหาข้อมูลนะอ่ะเดี๋ยวเรากดใหม่ทุกคนกดที่เครื่องมือสร้างด้วย Image ก่อนนะกดปั๊บนะจะเป็นอ่าเครื่องมือนี้ก็คือจะเป็นสีฟ้าต่อเห็นไหมทุกคนแล้วก็กดใหม่นะ อ่ะเมื่อกี้นะเมื่อกี้ผมลืมกดทุกคน ปั๊บอ่ะกดเลยทุกคนเดี๋ยวทาง AI เขาจะเจนรูปภาพให้กับเรานะครับผมนะตรงนี้นะ ดูเหมือนว่าอ่านในเขียนคนอ่านเมื่อกี้ผมคิดว่าเขาจะให้ข้อมูลแบบเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ลังเลอยู่เมื่อกี้ กะว่าถ้าหาเป็นแบบนั้นอีกคือเราต้อง refresh ใหม่แล้วก็เปิดใหม่นะครับผมนี่ก็คือว่าเขากำลังสร้างภาพอยู่นะครับนี่ทุกคนเนาะ อ่าเขาบอกว่านะนี่ดูโอ้เมล็ดกาแฟนะครับว่าภาพคนจิ๋วตัวเล็กๆจำนวนมากกำลังช่วยกันชงกาแฟโดยมีคนจิ๋วกลุ่มหนึ่งกำลังปีนบันไดสูงที่ทำมาจากก้านไม้เล็กๆขึ้นไปบนโต๊ะบนโต๊ะขนาดใหญ่ซึ่งวางเมล็ดกาแฟเมล็ดเดียวเอาไว้นะครับนี่ทุกคนก็คือขึ้นขึ้นบันไดไปตักผงกาแฟจากเมล็ดเดียวทุกคนนะคนจิ๋วเหล่านั้นใช้ช้อนขนาดจิ๋วตักผงกาแฟที่บดจากเมล็ดนั้นอย่างระมัดระวังเพื่อนำไปใส่ในเครื่องชงกาแฟขนาดเล็กจิ๋วที่อยู่ด้านล่างบรรยากาศเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือแสดงให้เห็นถึงความพยายามอันน่ารักของพวกเขาในการสร้างสรรค์เครื่องดื่มโปรดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันทุกคนเนาะกดปั๊บเลยนี่ทุกคนนะโอ้เจ้าโอ้สวยงามมากทุกคน ก็จะมีเมล็ดกาแฟแล้วก็มีบันไดนะตามที่เราบอกให้เขาสร้างแหละทุกคนก็ขึ้นไปแล้วก็นำเมล็ดกาแฟแล้วก็มันจะมีผงนะที่มันบดอยู่นะแล้วก็เอามาข้างล่างนะครับแล้วก็กำลังชงกาแฟอยู่นี่ทุกคนนะสวยงามมากทุกคนโอเคเดี๋ยวเรานะครับนั่นก็คือจะสร้าง ใช้พร้อมอีกพร้อมหนึ่งนะครับ ก็อันนี้คือคนจิ๋วช่วยกันย่างไก่นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่า จะออกมาประมาณไหนทุกคนเนาะ พร้อมพวกนี้ทุกคนนะคือเดี๋ยวอ่าก็คือคุณแค่ถ้าสมมติว่าคุณจะคิดเอง ไอ ดี เองคือคุณแค่อ่าบอกว่านะครับประมาณนี้ อ่า ก็คือคุณแค่เขียนว่าคนจิ๋วช่วยจุดๆๆก็คือจุดๆคือตามด้วยสิ่งที่คุณต้องการให้เขาทำนะครับผมนะ อ่านี่คือคนจิ๋วช่วยกันย่างไก่ใช้ไฟแช็กแทนเตาถ่านทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวมาดูกันทุกคนผลลัพธ์เนาะแล้วเขาเขาก็จะอธิบายด้วยว่าภาพนี้ มันคืออะไรยังไงนะครับ ก็คือภาพที่กำลังเจนอยู่ก็คือเขาอธิบายเราสามารถที่จะอธิบายภาพนี้ด้วยนะครับผมนะ ก็คือสุดยอดไปเลยค่ะนี่คือภาพที่น่าสนใจของเราคนจิ๋วกับการทำบาร์บีคิวที่ไม่ธรรมดาอ่ะ เราให้เขา ย่างไก่นะแต่ว่าตัว AI คิดว่าจะให้ทำบาร์บีคิวนะคือเขาออกแบบรูปภาพสร้างสรรค์ในเชิงที่เป็นบาร์บีคิวนะครับนี่ทุกคนนะ อ่านี่ทุกคนเห็นไหมโอ้ยสวยงามทุกคนนะก็มีมือจากจากคนก็คือคนโตแหละแล้วก็จะมีในส่วนของโอ้ยสวยงามมากทุกคนเบื้องหลังก็คือเบื้องหลังเป็นสีเขียวด้วยมันก็เลยเด่นนะทุกคนเนาะนี่ทุกคนแล้วก็อ่าโดยที่มีคนเจียวคือเอาน่าจะเป็นในส่วนของผักเนาะแล้วก็ใบไม้ตัวเล็กๆแล้วก็มาเป็นใบพักนะครับอ่า โอ้ยสวยงามทุกคน ก็นี่ทุกคนนะเขาก็บอกนะ อธิบายว่าภาพนี้ประมาณไหนทุกคนอ่ะเดี๋ยวเอาอีกพร้อมหนึ่งนะครับผม อ่าคนนี้คือคนจิ๋วช่วยการตัดหญ้าอันนี้คนจิ๋วช่วยการรีดผ้าอ่ะรีดผ้าน่าสนใจอยู่ทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับผมนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นในส่วนของภาพที่มีขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กทุกคน เดี๋ยวเอาพร้อมนี้ปั๊บทุกคนอ่ะคนจิ๋วช่วยการรีดผ้าใช้ช้อนร้อนๆแทนเตารีดอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาประมาณไหนนะแล้วก็เขาจะมีรูปแบบการอธิบายหรือเปล่ามีทุกคนนะนี่ทุกคนนะสุดยอดไอเดียอีกแล้วค่ะนี่คือภาพที่น่ารักของเราคนจิ๋วกับการรีดผ้าด้วยอุปกรณ์สุดสร้างสรรค์นะในห้องซักรีดจิ๋วที่เต็มไปด้วยกองเสื้อผ้าขนาดเล็กจิ๋วเหล่าคนจิ๋วก็กำลังง่วงอยู่กับภารกิจอันแสนสำคัญนั่นคือการรีดเสื้อผ้า นี่ทุกคนนะอ๋อแต่ว่า มันผิดพลาดตรงตรงอย่างเดียวทุกคนนะผิดพลาดตรงนี้ทุกคนนะก็คือจะมีมือที่มันใหญ่ออกมาเนาะ แต่ว่าที่จริงคือเราเราเราอยากได้แค่คนจิ๋วคือไม่เอามือนี้เข้ามาด้วยทุกคนนะอันนี้ก็มีเหมือนกันทุกคนนะอ่าแต่ว่าอันนี้ อันนี้คืออ่าก็คือว่าเขาเข้าใจผิดว่า เท่าเท่าที่เรานะคือเราว่าให้ใช้ช้อนร้อนๆแทนเตารีดนะครับผมนะแต่ว่าอ่าเขาเอามือใหญ่เข้ามาที่จริงคือเราอยากให้คนจิ๋วนี้คือมีช้อนเล็กๆคือเป็นช้อนตัวนี้ร้อนๆแล้วก็ใช้เป็นแทนตัวรีดทุกคนนะก็โอเคอยู่แหละทุกคนนะก็โอเคอยู่แหละนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูถัดไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาเจนอีกอันหนึ่งทุกคนเนาะ อันนี้คือคนจิ๋วช่วยกันเปิดกระป๋องน้ำอัดลมอัดลมนะ ปั๊บ จะดูว่ามีอีกหรือเปล่านะในส่วนของ อ่าในส่วนของอ่ามือนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้คำว่าใช้ค้อนลมหรือเชือกตรงนี้ใส่เนาะเราแค่เอาข้างหน้าอย่างเดียวนะครับดูว่ามันจะออกมาในรูปแบบยังไงนะครับผม อ่านี่ทุกคนเนาะบนพื้นโต๊ะน่าจะมีแหละถ้าหากว่ามันเขียนแบบนี้ทุกคนนะ ก็นะถ้าใครสนใจนะคือตัว Gemini ตัวนี้คือสามารถใช้ฟรีทุกคนตอนนี้ผมใช้ในรูปแบบฟรีอยู่นะอ่าแล้วก็ตัวที่เป็นฟรีนะครับอ๋อนี่ทุกคนไม่มีมือออกมาทุกคนนะ ก็อันนี้คือว่าคนจิ๋วช่วยกันเปิดกระป๋องน้ำอัดลมทุกคนนะอัดอัดลมนี่ทุกคนนะก็เขาก็ช่วยกันนี่ทุกคนนะช่วยกันเปิดกระป๋องน้ำอัดลมให้ทุกคนนะโอเค เดี๋ยวผมจะบอกว่าคนจิ๋วอะไรเอ่ย อันนี้อันนี้นี่ผมไม่เอา prompt จาก ChatGPT นะ อ่าอันนี้ผมจะ prompt เองละกันตรงนี้นะครับผม ก็เขียนว่าคนจิ๋วช่วยกันใช่ไหม ช่วยกันอ่าซ่อมคอมพิวเตอร์ ซ่อม ช่วยกันซ่อมอ่า คอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะออกมาประมาณไหนก็คือว่าให้คนจิ๋วคือช่วยกันซ่อมคอมพิวเตอร์ให้กับเรานะหรือว่าจะออกมาประมาณไหนคือคอมพิวเตอร์จะเล็กหรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ใหญ่แล้วก็มีตัวเจลนะครับอยู่ในเคสคอมพิวเตอร์อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะออกมาประมาณไหนแต่ว่าตรงนี้คือว่าเราก็ไม่ได้อธิบายให้มันลึกซึ้งเท่าไหร่เนาะคือเราแค่ว่าคนจิ๋วช่วยกันซ่อมคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำให้ AI เขาก็ไปสร้างสรรค์เองไปจินตนาการเองนะครับนี่ทุกคนนะแน่นอนค่ะลองจินตนาการถึงภาพนี้ทุกคนนะเขาก็จินตนาการเองว่าเป็นคอมพิวเตอร์ประมาณไหนทุกคนอ่านี่ทุกคนเป็นเคสด้วยเนาะตามที่ผมคิดอยู่นะคือออกมาเป็นเป็นเป็นเคสนะ แต่ว่าตัวนี้ทุกคนนะคือคอมพิวเตอร์อะไรเอ่ยมี sink ตรงนี้ทุกคนนะอ่าแต่ว่าก็โอเคละเนาะโอเคเขาก็นะครับอ่าคนจิ๋วก็ทำการช่วยการซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่นี่ทุกคนนะประมาณนี้เลยนะครับผมนะถ้าใครนะครับอยากให้ตัวจิ๋วตรงนี้สร้างสรรค์อะไรนะเพื่อนๆก็มาลองใช้งานกันดูนะครับ Gemini ก็ใช้ฟรีนะครับผมนะก็แค่เรามีบัญชีของ Google นะก็สามารถที่มาใช้งานได้แล้วนั่นเองนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูวิดีโอถัดไปก็กดติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ